ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2554 เวลา 11 นาฬิกา องค์การเภสัชกรรม ร่วมกับกลุ่มบำเพ็ญประโยชน์ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ และผู้แทนสหภาพรัฐวิสาหกิจ 7 แห่ง เดินทางไปส่งมอบประปาภูเขา รวมทั้งตู้ยาพร้อมยา ให้กับโรงเรียนบ้านเหมืองสองท่อ ตำบลชะและ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเภสัชกรหญิงพิสมรกลิ่นสุวรรณ รองผู้อำนวยการ เป็นประธานในการส่งมอบ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด และสุขอนามัย เพื่อจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิต ผลิตยาคุณภาพ